สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้น้องวุ้นน้องวายสิพามากิน
กินก้อยหอยครับ เป็นเมนูโควิด เมนูกักโตเพิ่นว่าก้อยหอยพี่น้อง หอยปังครับ เบิ่ง ยกอ่างพี่อ่างน้องเฮาโย <laughs> แซ่บๆครับมื้อนี้
หามาจากนาสดๆเลย
แม่น เอาเปลือกมาให้เบิ่งนำครับ จักหน่อยเพิ่นสิว่า อันแม่นแล้วก้อยหอยเชอรี่ก็ยังว่าหอยปัง เบิ่ง หอยปัง ก้นมันสิแหลมๆครับ ปากมันก็สิบ่คือหอยเชอรี่เด้ครับ หน่วยก็งามกว่าหอยเชอรี่เนาะ บ่คือกัน
แม่นจ้ะ
บาดนี้ลักษณะการกินนี่มันก็สิแซ่บกว่าเด้ครับ เนาะ ก้อยหอยปังแซ่บๆ มื้อนี้มีหยังนี่ หมากแข้งแหน่ครับ
หมากแข้ง
มีหยังแหน่ทางน้องวุ้นครับ บอกพี่บอกน้องเฮา
หมูยอจ้า
โอ้ อันนี้หมูยอครับ ยอหมู แซ่บๆ ทางจังหวัดมุกดาหารเฮาครับ นี่ เอา ปันกันคนละครึ่ง
หอยปังนี่คาวเด้อจ้ะ
คาวเดียวเบิด นี่ครับ ผักตูมกา
อันนี้ลูกโดดบ่พ่อดำ
โอ้ ลูกโดดก็มี โอ้ น้องวุ้นสิกัดลูกโดดบ่ครับ นี่เด้ นี่นะ
แคบหมูจ้า
นั่น ทอดใหม่สดคู่มื้อครับ ทอดแล้วก็เอามากินอ่างพี่อ่างน้องเฮาเลยครับนี่ ตอนใหญ่ๆได้มื้อนี้
ของน้อง
สั่งมื้อนี้ได้ตอนใหญ่ๆครับมื้อนี้
สีเงินเด้อจ้ะ ของน้องวายเป็นสีทอง
เป็นไดพี่น้อง สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับ ถุงละ 150 บาท แต่ถ้าสี่ถุง 450 บาท บ่มีค่าส่งครับ ส่งฟรีทั่วประเทศเนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อ สิซอยอุดหนุน ขออนุญาตโฆษณาขายของจักหน่อย มา บ่หลายบาทนี่ ใส่แซ่บๆกับข้าวโลด เฮ้ย เอา ดึงเฮา มาพี่น้อง แซ่บๆนำน้องวุ้นน้องวายครับ ก้อยหอย ถั่วก็มาเป็นฟักครับพี่
<laughs> มาเป็นสวน
มาเป็นสวนบ่ ใส่เลย เอาแซ่บๆมื้อนี้ อ่างพี่อ่างน้องเฮา ไผมักซดซดครับ แซ่บบ่
แซ่บจ้ะ หวานบ่พ่อดำ
เก็บเอาในค้างเฮือน
เอาแล้ว
ปลอดสารพิษครับ
ปลูกเองบ่นี่
แม่น กรอบบ่กรอบเบิ่งน้องวุ้นกินโลดครับ
ยำค่อยๆดีกว่า ย้านแข้วหลุด
ยำค่อยๆ ย้านแข้วหลุดว่าซั่น
เพราะว่าตอนนี้มันมีเหลี่ยมโยกอย่างเงี้ยพ่อดำ
กรอบคัก
ลืมบอกพี่น้องเลย
บอกว่าจั่งใด
พี่น้องก็ระมัดระวังโควิดนำกันเด้อจ้าเนาะป้าดำเนาะ
ช่วงนี้โควิดก็ระบาดครับ เป็นห่วงเป็นใย
ถ้าพี่น้องบ่มีหยังมากินก็สั่งซื้อไข่นำน้องวุ้นน้องวายได้เด้อจ้า
แล้วก็สั่งซื้อแคบหมูได้นำเด้อจ้า
แจ่วบองนี่ยังขายบ่พ่อดำบ่จ้ะ
แซ่บๆบ้านๆครับมื้อนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะบ่มีภัตตาคารบ่มีร้านอาหารใหญ่ๆมีแต่ทุ่งนาลมพัดเย็นๆครับ
เย็นอีหลีจ้ะ
<laughs> ขอแต่ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
หมูยอแซ่บเดะแต่ก่อนเดี๋ยวสิบอกว่า แต่ก่อนน้องวุ้นเป็นคนบ่มักหมูยอเชื่อบ่นี่พ่อดำ
บ่เชื่อเลยจ้ะ
ผักเกษตรกินกับหยังก็แซ่บ
แคบหมูก็คือกัน
<laughs> ย้านแต่บ่ได้ขายของเพิ่นแคบหมูคือกันนะ
<laughs> อ๋อผักเกษตรเราบ่ได้ขายแหมเราต้องขายแคบหมูแหมพ่อดำ
แม่นๆมื้อนี้ตอนใหญ่เด้อครับ <laughs> สั่งมื้อนี้
อืมแม่นจ้ะ
ก่อนพี่น้องสิออกจากบ้านพี่น้องก็อย่าลืมใส่แมสพกแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือนำเด้อจ้ะ
<laughs>
แซ่บคัก
แต่สำหรับน้องวุ้น
ความนัวนี่บ่ต้องปรุงแต่งหยังเพิ่มเด้อพี่น้องตำแต่บักหุ่งมาโลดครับ
<laughs>
ใส่แคบหมูเนาะ
บางคนตำบักหุ่งแล้วผันมาเรือนน้องวุ้นเอ้าซื้อแคบหมู <laughs> แคบหมูเบิด <laughs>
แกมผักหลายครับ นี่แหละครับ ของแซ่บบ้านเฮา หอย บ่ว่าสิหอยปัง บ่ว่าสิหอยเชอรี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะ
กินแบบง่ายๆ ยุคโควิด <laughs> พี่น้องผู้เป็นโควิดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เซาเร็วๆเด้อครับ เนาะ
พริกนี่โคตรหวานเลย พริกนี่หวานแฮง
เห็นว่า
อีหลี
ลูกโดด
ลูกโดด
คำใหญ่ๆเลย
เอาบ่เชื่อ ลูกบ่าวดำเนาะ
กินเบิ่งใหม่
แตงก็มีอยู่หมด
หมากแตง
เสื่องหมากแตงไว้
นี่ เบิ่ง หวานแฮง จะสิว่ามีรสชาติ
พริกลูกโดด
บ่สู้น้องวุ้นได้นะช่วงนี้ บอกแล้วว่ามันซื่อๆ ก็ซิมเบิ่งโลด
บ่ มันสิเข้ากันได้ ใส่สีเผ็ดแน่ <laughs> ซดเอา มันจั่งได้เผื่อพี่น้องนำ
นี่พริกของแท้ เอา คือเงียบเลยอะ
<laughs> ย่านน้องวุ้นกินเบิดปลา
น้องวุ้นนี่ต้องเป็นคนชวนคุย ถึงสิคุยนำ
หอยทงนาได้มื้อนี้บ่แม่นหอยห้วยเด้อครับ
เอา <laughs> แคบหมูลอย
แคบหมูลอยบ่
มันยังบ่ตาย
ตักคำใหญ่ๆโลดแซ่บๆ เอาผล <laughs> เกลือ
เอาแล้ว ตอนนี้มีแต่คนแกมผัก บ่มีคนกินหอยเลย
อ๋อ กินอยู่ เผื่ออยู่
เพื่อพี่น้องก่อน
เพื่อพี่น้อง เพื่อ FC สู่ผู้สู่คน แลมหลายๆ บ่
โอ๊ย
แซ่บๆนะ แซ่บๆ ภาษาเหนือ ภาษาเหนือบอกเพิ่นว่า
แลมหลายๆ คือหยัง น้องวุ้นบ่ฮู้
หอยมันใหม่ มันสดครับ มันเลยกรอบเนาะ คือกันกับแคบหมู ทั้งหอม ทั้งกรอบ
บอกเลยว่ากรอบสนั่นจอ แบบทะลุเข้าไปในหูพี่น้องแบบกรอบ มื้อนี้พ่อดำคือเฮ็ดบ่เผ็ด ย้านน้องวุ้นกินบ่ได้
ยัง แซ่บเนาะ แนวกินบ้านๆเฮา แนวเคยกินครับ หอยนี่ก็บ่ได้ซื้อ หอยเก็บเอาเอง ได้ซื้อแต่หมูมาเฮ็ดแคบหมู
แม่น ได้ซื้อแต่หมูมาทอด มันบ่พ่อดำ
กินได้คู่มื้อคู่เว็น
เกลือ
คำมีใหญ่เพื่อแล้วเนาะ
จ้ะ
อิ่มแล้วบ่คือบ่ตัก
จ้ะ กินแคบหมูให้พี่น้องเบิ่ง
จัด
กินแคบหมูอยู่อะพี่น้อง
ขนาดคนบ่มีแข้ว เบิ่งคำสุดท้ายเด้อบาดนี่ เพื่อพี่น้องสุขุสุขคนแหละ อิ่มเลยจังวุ้น อิ่มแล้วบ่
อิ่มจ้ะ
เพิ่นคือสิอิ่มกว่าหมู่อยู่ดอกครับ บ่ปากบ่ติงนำไผเลย <laughs> กินอย่างเดียวแม่นบ่ หึ กินอย่างเดียว แซ่บๆ จ้ะ ฝากพี่ตอนน้องเฮาเนาะ เอ้า พี่น้องสนใจแคบหมูก็ใต้คอมเมนต์ก็มีครับ หรือว่าบ่สะดวกคอมเมนต์ หรือว่าบ่สะดวกนั่นก็โทรเด้อพี่น้อง โทร พ่อดำก็สิพิมพ์เบอร์โทรไว้อยู่ในคอมเมนต์ไว้เด้อครับเด้อ เข้าไปหาเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นไข่ บ่ว่าสิเป็นแคบหมูครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ซอยอุดหนุน ส่งให้คู่เฮือนครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็อยากล่าช้าแหน่จักหน่อยเนาะ
แม่น
แม่นจ้ะ
แต่ก็ ถ้าเอาเด้อพี่น้องเด้อ คำว่าเฮิงแฮงก็โทรเด้อครับ บางเทื่อก็ลืมเด้เนาะ
จ้ะ
จดเบอร์จดรายชื่อไว้แล้ว ลางเทื่อเพิ่นลืมครับ ต้องขอโทษขออภัย เอ้า ผู้ที่ซื้อผู้ที่อุดหนุนซอยก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ส่ำนี้ก็พอแล้วว่าเนาะ
ให้พี่น้องได้เงินแหน่พ่อดำ จักมาซื้อแคบหมูซอย
เอา ให้เพิ่นได้เงินเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้เงินหมื่นเสีย หือ บ่แม่นแล้ว <laughs> เอา นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นมาให้ได้เงินล้านเงินแสนเด้อครับเด้อ มื้อนี้วันนี้ขอขอบคุณครับ